เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอ่าไอ้ด่านนี้นะครับ ด่านค้อนเงินค้อนทองนะครับ มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะ ตอนบ่ายสองโมงนะครับ เล่นแล้วได้อะไรนะครับ เราก็จะได้ไอ้ค้อนเงินกับค้อนทองนี่แหละครับ ค้อนเงินกับค้อนทองเราจะเอาไปอัพเครื่องประดับให้มันแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าเอาไปทำเครื่องประดับให้มันเป็นดาวแดงนะครับ ก็คล้ายๆกับการทำตัวละครให้มันเป็นดาวแดงนี่แหละ เดี๋ยวก็พาไปดูในด่านก่อนนะว่าด่านมันเป็นยังไงครับ ด่านมันก็ไม่ได้มีความยากเย็นอะไรมากมายเลยนะครับ ก็เป็นด่านปกติอะเล่นได้ง่ายๆ ตัวธรรมดาไม่อัพก็เล่นได้นะ ผมก็ปูสายตีปกติมา ก็จะเล่นแบบชิวๆไปเลยสำหรับด่านนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ สองสาม เวฟได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้จะเล่นให้ดูว่าด่านมันไม่ได้ยากนะ สามารถเล่นผ่านได้แบบชิวๆครับ อือฮึ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังโอ้ จะมีเจอด่านพิเศษให้อีก โอเค เจอบอสแล้วครับ อ้าว นึกว่าตายแล้ว อ๋อ เราไม่ได้เอาสาย เอส พี มา เอาตัว เอ ที เค มาเล่นมันก็เลยโดนไม่ตายแล้วไม่เจ็บหนัก โอเค หลังจากที่เราเล่นจบครับ เราจะได้ของก็คือค้อนเงินกับค้อนทองอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ได้ของแบบนี้ แต่ว่ามันจะได้แต้ม อ้าว ไหนวะ มันจะได้แต้มขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้คือแต้มของมันที่เราได้มา เมื่อเรากดเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ที่ผมให้ดูตอนแรกนะครับ จะได้ของประมาณนี้ จะได้ค้อนเงินค้อนทองด้วย แต่อันนี้ไม่เปิด เปิดแล้วไม่ได้ หลังจากที่เราได้ไอ้ค้อนเงินค้อนทองที่ว่าแล้วนะครับ แล้วก็เอามาทำการเกิดใหม่เครื่องประดับนะครับ ก็คือค้อน ค้อนเงิน ค้อนทองน่ะ ทำการเกิดใหม่เครื่องประดับที่ว่ามันเป็นเครื่องประดับ rare item นะฮะ อย่างเช่นเป็ดทองเห็นไหมครับ เกิดใหม่ปุ๊บ นะมันก็จากที่ว่า อ่า critical ลบ critical มันก็กลายเป็นว่าไม่ลบ critical แล้ว เพิ่ม เอส พี กับเลือดนะ อย่างเช่นหมาเห็นไหม critical กลายเป็นศูนย์ พลังโจมตีกับพลังกายบวกสิบห้า แต่พอเกิดใหม่ปุ๊บ นี่ฮะ อ่า พลังโจมตีกับพลังกายบวกสิบห้า แต่ว่า critical ไม่ลบแล้วครับ ก็ทำให้ ไอเทมที่เหมือนจะใช้ไม่ได้ก็กลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ส่วนค้อนเงินครับ ก็เอาไปอัพของธรรมดาธรรมดา อยู่ไหนเนี่ย เออ นี่ไง อันนี้เป็นต้น อัพของธรรมดาแบบนี้ครับ ที่ไม่ใช่ rare item ถ้าเป็น rare item มันจะเป็นแบบ อ่า สีทองนะ หลังจากอัพปุ๊บก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ อืม ก็จะไม่ติดพิษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ เอ ที เค และ เอ พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้ มันก็จะมีของหลายอย่างนะ นี่นี่ มันก็ทำให้จากของที่ว่าเหมือนจะใช้ไม่ได้ ให้กลายเป็นว่าใช้ได้ ใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อัตราเกิดใหม่นะ โอเค ชุดยมทูตเป็นต้น ใช้ช้อนเงินครับ ชุดยมทูตก็เพิ่มพลังกายของ Quincy Stanley ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ แต่พอเกิดใหม่แล้วเพิ่ม เหมือนจะเพิ่มอัตราตายเกิดหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ มันทำให้คุณสมบัติ อ่า เพิ่มขึ้นน่ะ แล้วก็ความ คุณสมบัติอย่างเดียวแหละเพิ่มขึ้น ความแรงนี่ไม่น่าเกี่ยว เออ ความแรงก็เพิ่มขึ้นบ้าง เป็นบางชิ้น นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เพิ่มเยอะครับ ถามว่ามันจำเป็นไหมสำหรับ ผม ผมว่ามันจำเป็นนะ มันมีของหลายอย่างที่ว่าเราต้องใช้ ที่ว่าเราต้อง เอามาเพิ่มให้มันแบบ อัปเดต ให้มันแรงขึ้นน่ะ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับไอ้ค้อนเงินค้อนทองก็สามารถทักมาถามได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ